สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เที่ยวกันป่ะสัปดาห์นี้ ปิงปองพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่กันที่ The Toy Beach Resort ระยองค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่ารายการเที่ยวกันป่ะในทริปนี้ปิงปองและทีมงานขอเอาใจคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านทุกท่านเลยนะคะใครที่กำลังมองหาทะเลสวยๆที่พักสะอาดๆและก็มีอาหารทะเลสดๆไว้บริการแบบไม่อั้นในช่วงซัมเมอร์นี้ต้องทริปนี้เลยค่ะที่ The Toy Group Resort จังหวัดระยองค่ะซึ่งคุณไมค์พนักงานต้อนรับสาวสุดสวยเนี่ยก็ออกมาต้อนรับเองเลยนะคะทริปนี้เต็มกันแบบ3วัน2คืนได้ยินคุณไมค์พูดแบบนี้แล้วปิงปองเนี่ยเตรียมถอดรองเท้าเดินลงชายหาดเลยนะคะไปโพสท่าสวยๆก่อนขึ้นเรือถ้าพร้อมแล้วไปกันค่ะลุยเลย
คนอื่นเดินครึ่งขาหนูจมแล้ว <laughs> นี่นึกถึงเอวแล้วค่ะ กลัวดงกลัวดำอะไร ไอ้ก็ไม่ใส่แขนยาวกัน
แล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาโพสท่าสวยๆกับทะเลสีฟ้าครามอีกรอบนี่ขนาดยังไม่เริ่มนะคะต้องบอกว่าทริปนี้สนุกอย่างแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับน้องปิงปอง
สวัสดีค่ะพี่ดอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอ
เดี๋ยว้ใส่ชูชีพก่อนนะครับ
โอเคได้เลยค่ะพี่ดอนหันนิดนึงค่ะแม่ต้องให้กล้องดูหน่อยเขาหล่อขนาดนี้หล่อขนาดนี้
อ่าครับ ครับ ครับ
หนูยืนกับพี่นั่งดีกว่าไหมคะหนูเหมือนเมื่อยคอยังไงก็ไม่รู้
ได้ครับได้ครับเชิญครับ
<laughs> พี่สูงจังเลยค่ะ หนูเหมือนเมื่อยคอนะนั่งไปคุยไป นี่เดี๋ยวจะใส่ให้เรียบร้อยนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีให้คุณผู้ชม
ใช่ครับ ขออนุญาตนะครับ
ค่ะช่วยใส่อันนี้ภรรยาพี่ไม่เห็นเนาะ
อ๋อไม่เห็นครับ
โอเคไม่เป็นไร <laughs> โอเคอ่ะพี่ดอนค่ะวันนี้จะพาปิงปองและทีมงานไปเที่ยวไหนคะ
วันนี้จุดแรกนะครับเราก็จะเดินทางไปที่เกาะมันในนะครับเพื่อที่จะไปชมในส่วนของทะเลแหวกนะครับหลังจากที่ชมทะเลแหวกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะขึ้นไปดูเต่านะครับซึ่งเป็นโครงการตามพระราชสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับที่เกาะมันในนะครับแล้วก็หลังจากที่เราดูเต่าเกาะมันในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเดินทางต่อไปที่เกาะมันกลางนะครับซึ่งเป็นจุดที่เราจะไปลงดำน้ำดูปะการังจุดแรกและเราก็จะไปขึ้นในส่วนของทะเลแหวกที่เกาะมันกลางอีกหนึ่งจุดนะครับซึ่งตรงนั้นก็
ค่ะ โอ้ทะเลแหวกมีกี่จุดคะเนี่ย
อาจจะมี2จุดนะครับจะมีที่เกาะมันในกับที่เกาะมันกลาง
อ๋อ
ส่วนมันกลางเนี่ยมันจะแหวกไม่เยอะแต่ว่าหาดทรายที่เกาะมันกลางทรายมันจะขาวกว่า
อืม อืม
นะครับส่วนที่เกาะมันในเนี่ยทรายค่อนข้างจะแดงเพราะว่ามันผสมกับหินภูเขาไฟหรือว่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าหินศิลาแลงนะครับ
อ๋อถ้าอย่างนี้ลูกค้ามาก็คือ1วันแบบเป็น one day trip ที่ไปดำน้ำนี่ก็คือตลอดทั้งวันเลย
ใช่ครับตลอดทั้งวัน
คุณผู้ชมคะแค่พี่ดอนบอกว่าสถานที่แรกจะพาปิงปองไปดูทะเลแหวกปองก็ตื่นเต้นแล้วค่ะถ้านั่งคุยเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็นภาพความสวยงามของทะเลที่รายล้อมอยู่รอบตัวปิงปองปิงปองต้องขอยืนคุยเพื่อรับลมทะเลมองหัวเรือที่กำลังวิ่งกระทบน้ำและรับพลังลมที่ปะทะหน้าปองลมแรงแค่ไหนดูจากผมปองได้เลยนะคะแต่ต่อให้ผมปองเนี่ยจะโดนแดดโดนลมมากแค่ไหนปองก็ไม่กลัวค่ะเพราะว่าปิงปองเนี่ยใช้ยาสระผมพีไว้ค่ะโอ้โหขอ tie-in นิดนึงแอบขายของนิดนึงนะคะ
ทะเลแหวกจะอยู่ทางด้านท้ายเกาะคือเราต้องวิ่งอ้อมหินก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปวกเข้าเพราะด้านนี้ถ้าคนไม่รู้เนี่ยมันจะมีหินอยู่ ถ้าวิ่งไปตรงๆมันจะอันตราย
อ๋อคือถ้าจะดูทะเลแหวกก็คือต้องวกเข้าไปหน่อย
นะครับ ใช่ครับแล้วก็ทะเลแหวกที่เกาะมันในเนี่ยปีนึงเนี่ยมันจะโผล่ให้เราเดินได้ประมาณ 4-5 เดือนเท่านั้น
โอ้ได้แสดงว่าหนูโชคดี
จะไม่ได้โผล่ให้เราเดินทุกเดือน
มาช่วงนี้พอดี
ใช่ครับถือว่าโชคดีวันนี้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูทะเลแหวกกันดีกว่าค่ะว่าจะสวยขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปกันค่ะลุยเลย
ไปค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะ โอ้แป๊บนึงค่ะใจเย็น <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ไปด้วยกัน จริงๆพี่ดอนต้องเดินมากับหนูหรือเปล่า
ครับในนี้ก็คือในส่วนของทะเลแหวกนะครับจะยาวไปถึงด้านนอกเลยประมาณ 300-400 เมตรนะครับ
เดินไปได้อย่างนี้เลยเหรอคะ
สามารถที่จะเดินออกไปได้เลยแล้วก็ด้านข้างก็จะลึกนิดนึง
อ๋อ ค่ะคือถ้าเราเห็นเป็นแบบริ้วๆขาวๆแบบนี้คุณผู้ชมคือจะเดินได้ยาวๆเลย
ใช่ครับ แล้วก็สาเหตุที่เกิดทะเลแหวกเนี่ยเกิดจากกระแสน้ำทั้งสองข้างที่มันดันเข้าหากันพอน้ำลงปั๊บก็จะเปิดออก
อ๋อ เหมือนมันก็กองทรายมาไว้รวมกันอย่างนี
เป็นทางใช่ครับใช่ใช่ แล้วก็แต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันจะ
้
อาจจะไม่ตรงกันบางช่วงบางทีมันจะเป็นโค้งบางช่วงก็จะเป็นเส้นตรงแล้วแต่กระแสน้ำแล้วก็ทิศทาง
อ๋อเส้นก็จะไม่เหมือนกัน
คุณผู้ชมคะหนึ่งในไฮไลท์ของการมาเที่ยวที่นี่นั่นก็คือทะเลแหวกค่ะแห่งเดียวในภาคตะวันออกที่ปองเดินอยู่เนี่ยแหละค่ะสวยมากๆซึ่งจะมีในช่วงฤดูน้ำลงเท่านั้นนะคะเมษานี้หยุดยาวอยากให้คุณผู้ชมได้มาชมกันจริงๆค่ะสวยกว่าที่เห็นในทีวีตอนนี้แน่นอนและระหว่างทางเดินที่จะไปดูเต่าก็มีสถานที่สวยๆให้ถ่ายรูปโพสท่าอวดโซเชียลกันเยอะมากๆ ปองเนี่ยโพสได้สวยสุดเท่านี้จริงๆค่ะ เอาเป็นว่าแฟนรายการคนไหนได้มาเที่ยวสถานที่แห่งนี้แล้ว โพสท่าสวยๆ แล้วก็ inbox ส่งมาให้ทีมงานและปิงปองดูกันบ้างนะคะ เผื่อปิงปองเนี่ยจะได้ไปทำตามบ้างค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูพิพิธภัณฑ์เต่ากันบ้างดีกว่าค่ะ พักกันสักครู่นะคะ โปรดีนาทีทองจากรายการในวันนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม P ไว้1เซต รวมแชมพู conditioner และก็เซรั่ม จากราคาปกติ 2,200 บาท ลดเหลือ 1,340 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ จำกัด 50 สายแรกเท่านั้นนะคะ โทรมาได้เลยนะคะที่หมายเลข 021578933 ค่ะ ย้ำนะคะ 021578933 ค่ะ ใครที่กำลังมองหาทะเลสวยๆ ที่พักสะอาดสะอาด และก็มีอาหารทะเลสดๆ ไว้บริการแบบไม่อั้นในช่วงซัมเมอร์นี้ ต้องทริปนี้เลยค่ะ ที่ The Toy Group Resort จังหวัดระยองค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับใครที่เดินทางมาพักที่ The Toy Beach Resort ของเรานะคะ
ครับ
สิ่งแรกเป็นกิจกรรมแรกที่จะได้มาทำนั่นก็คือการมาชมพิพิธภัณฑ์ของเต่าค่ะ ที่ศูนย์การเรียนรู้ธรรมชาติวิทยาพืชและสัตว์ทะเล เกาะมันในจังหวัดระยองที่เรายืนอยู่กันตอนนี้
ใช่ครับ
เราจะได้เห็นเต่าที่มีเต่าสตาฟแล้วก็
ใช่ครับ วงจรชีวิตของเต่า
วงจรชีวิตของเขา
ตั้งแต่เริ่มผสมพันธุ์วางไข่นะครับจนการปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
เราก็เหมือนจะจำลองวงจรชีวิตของเต่าทะเลไว้ที่นี่หมดเลย
ใช่ครับเพื่อเป็นการศึกษา แล้วก็ช่วยชีวิตเต่าทะเลนะครับเพื่อให้เต่าเนี่ยเพิ่มจำนวนมากขึ้นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยอัตราการรอดชีวิตของเต่าทะเลเนี่ย 1,000 ตัวจะมีอัตราการรอดชีวิตแค่ 1-2 ตัวเท่านั้น
โห
ซึ่งเป็นอัตราการรอดชีวิตที่ต่ำมากนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะศูนย์แห่งนี้เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ของพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงค่ะซึ่งพระองค์ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ก่อตั้งศูนย์วิจัยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2521 นะคะโดยใช้ชื่อโครงการเริ่มแรกว่าโครงการสมเด็จอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลค่ะแต่ในปัจจุบันก็ได้โอนถ่ายงานมาอยู่กับกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งจะดูแลเกี่ยวกับเต่าทะเลและก็ระบบนิเวศใต้ท้องทะเลค่ะ การดูแลลูกเต่าทะเลการวางไข่การฟักตัวอ่อนการอนุบาลเต่าการเฝ้าดูการเจริญเติบโตจนไปถึงการปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติเลยค่ะและก็ยังรวมไปถึงการดูแลแนวปะการังหรือว่าสัตว์ทะเลหายากอีกด้วยนะคะ
อันนี้เห็นไหมฮะลักษณะกระดองเนี่ยมันเหมือนแสงอาทิตย์เห็นไหมค่อนข้างจะสวย
ว่านี่อันนี้ตัวใหญ่มากเลยอะ
ไอตัวใหญ่มันก็จะกินเก่งกว่า
กินเก่งกว่า
ก็จะตัวใหญ่กว่า
มีวิธีเรียกเต่าไหมคะเรียกเหมือนหมาไหมโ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 ม
เทเคาะเคาะเคาะ เคาะมันก็มานะปรบมือถ้าได้ยินเสียงมันก็นึกว่าให้อาหารมันก็จะมา
อ๋อ
คุณผู้ชมคะนี่ต้องบอกว่าเป็นแค่กิจกรรมช่วงแรกของพิเศษ กิจกรรมช่วงแรกเท่านั้นที่เราได้มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เต่าทะเลกันนะคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะเป็นกิจกรรมที่ปิงปองรอคอยมากๆนั่นก็คือ
ไปดำน้ำนะครับไปดำน้ำดูปะการัง
เย้หลายจุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้เราจะไป3จุดเลยนะครับ
สบายๆปิงปองเตรียมตัวมาพร้อมมากเพื่องานนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่เราก็ไปชมพิพิธภัณฑ์เต่าทะเลกันแล้วนะคะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ปิงปองชอบมาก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 โอ้โหดูจากชุดปิงปองได้เลยนะคะว่าพร้อมแค่ไหนนั่นก็คือการไปดำน้ำที่เกาะแรกกันค่ะนั่นก็คือเกาะมันกลางแต่ระหว่างทางที่มาพี่ดอนบอกปิงปองว่าจะพาไปดูทะเลแหวกจุดที่2ค่ะปองตื่นเต้นมากๆเลยนะคะไม่คิดว่ามาจังหวัดระยองเนี่ยจะมีทะเลแหวกถึง2ที่ได้ยินแบบนี้แล้วมีเหรอคะที่ปิงปองจะปฏิเสธถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและกิจกรรมต่อไปที่เราจะมาทำกันนะคะนั่นก็คือการไปดำน้ำหนูล่าเริงมา
ร่าเริงมาก
ดู ล่าเริงมากแล้วชุดก็พร้อมแล้วนะคะพร้อมที่จะไปดำน้ำแล้วแต่ว่าพูดถึงจุดที่เรายืนหน่อยค่ะพี่ดอน
ครับ จุดนี้ก็คือในส่วนของทะเลแหวกที่เกาะมันกลางนะครับก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ส่วนใหญ่มาแล้วก็จะมา ถ่ายรูปเล่นหรือว่าถ้าคนว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยก็จะมาหัดใช้อุปกรณ์ตื้นๆก่อนพอใช่ครับพอให้เป็นก่อนพอถ่ายเสร็จปั๊บเราก็จะมูฟไปด้านนอกนู่นนะครับตรงแนวทุ่นสีส้มเพื่อที่จะไปดำน้ำดูปลาการ์ตูน
อ๋อตรงนี้เนาะ ค่ะ อ๋อปลาการ์ตูน
ใช่ครับจะมีปลาการ์ตูนอยู่ด้านนั้น
คือจะเริ่มดำเป็นแบบ step แรกเราดำทั้งหมดกี่ dive คะวันนี้
ใช่ step แรกเราดำทั้งหมด3จุดนะครับจุดแรกเราก็จะดำที่เกาะมันกลางนะครับหลังจากขึ้นจากเกาะมันกลางเสร็จปั๊บเราก็จะเดินทางต่อไปที่เกาะทะลุเลยนะครับไปดำที่ทะลุอีก2จุดนะครับซึ่งทะลุเนี่ยก็จะมีทั้งไฮไลท์จุดดำน้ำแล้วก็มีจุดชมวิวที่เกาะทะลุอีกนะครับวันนี้เตรียมแรงมาเยอะไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ โอ้ สุดๆค่ะพร้อมมากค่ะอัดอั้นมาเป็นปีแล้วอัดอั้นมาเป็นปีแล้ว <laughs> โอเคพร้อมไหมคะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดำน้ำกันเลยค่ะ
โอเค ได้เลยครับพร้อม พร้อมครับ
ต่อให้แดดจะร้อนมากแค่ไหน คุณผู้ชมลองดูจากสีหน้าและท่าทางของปิงปองเอาเองนะคะ ว่าปองเนี่ยมีความสุขขนาดไหน เพราะอะไรรู้ไหมคะ ดูจากความใสของน้ำทะเลที่อยู่ตรงหน้าสิคะคุณผู้ชม มันช่างสวยงามราวกับสวรรค์แห่งท้องทะเลตะวันออกเลยค่ะ
ใส่หน้ากากเลยครับ
ค่ะก็
ดึงหน้ากากลงมาให้ครอบจมูกเลย โอเคครับแล้วขยับให้ดีอย่าให้ตัวซิลิโคนพับ แล้วก็ เอาตัว snorkel ยัดเข้าไปในปากหายใจเข้าออกยาวๆนะครับอย่ารีบหายใจนะครับเสร็จแล้วหันหลังลงเลยครับหันหลังหย่อนตัวลงมาเลย
คาบอันนี้ไว้
เป็นเกาะที่รายล้อมไปด้วยแนวปะการังที่สวยงามมากๆ หมู่ปลาน้อยใหญ่แหวกว่ายกันอยู่อย่างมีความสุข และที่สำคัญเนี่ยเราก็ได้เห็นปลาการ์ตูนจริงๆด้วยนะคะ มีหลายตัวมากๆเลย ปองว่าท้องทะเลของจังหวัดระยองในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์มากๆ หลังจากที่เขาได้พักในช่วงสถานการณ์โควิดไป สวยงามมากๆจริงๆนะคะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าใครที่อยากมาเที่ยวแบบปิงปองในทริปนี้ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ที่เดอะทอยกรุ๊ปตามลิงก์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ หรือว่าจะโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ รับประกันว่าทริปนี้เนี่ยประทับใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้เวลาของรายการเที่ยวกันป่ะหมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าความสนุกของเราเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นเองค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าเรายังคงอยู่กันที่เดอะทอยกรุ๊ปรีสอร์ทจังหวัดระยองนะคะ EP หน้าเนี่ยสนุกแบบยกกำลังสองแน่นอนค่ะคุณผู้ชมต้องติดตามให้ได้นะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย โผชง น้ำดื่มสมุนไพร 32 ชนิด Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ